กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะอยู่กับผม Tanutkung กันอีกแล้วนะครับในช่วงของ Tanutkung อยากแกะกล่องนั่นเองนะครับวันนี้ครับก็จะมาแกะกล่องเจ้าตัวจอยรุ่นใหม่นะครับผมที่เป็นจอยสติ๊กแบบไร้สายนะครับรุ่นแรกของค่ายเลยนั่นเองนะฮะถ้าคุณผู้ชมรู้กันดีนะครับผมเจ้าตัวจอยสติ๊กของทาง SIGNO E-Sport เนี่ยมีมาถึงทั้งหมด 4 รุ่นแล้วด้วยกันนะครับโดยนี้เป็นรุ่นที่ 4 นั่นเองนะฮะซึ่ง 3 รุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยจะทรงแบบว่าเป็นจอยแบบมีสายกันทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็จะมีอยู่ 2 รุ่นนะครับผมรวมนี้ก็เป็น 3 เนาะที่เป็นจอยที่ลักษณะคล้ายๆจอย Xbox นะครับผมแต่ว่าจะมีอยู่อีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น Modular นะครับผมอันนั้นจะใช้เป็นจอยสไตล์จอยแบบจอย PlayStation นะครับก็คือสไตล์ของตัวจอยเนี่ยอันเนี้ยนะครับมันจะอยู่ด้านล่างนี้เนาะแต่อันนี้จะเป็นสไตล์แบบ Xbox นะครับผมจากที่เห็นในรูปแล้วก็ที่ผมโชว์สินค้าให้ดูเลยนะครับ โอเคทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวจอยรุ่นนี้นะครับโดยชื่อรุ่นของมันนะก็คือชื่อรุ่นว่า WC-691 Modelos นะครับผมชื่อนี่มันจะแบบว่าทำชื่อแบบคล้ายๆกันไปหมดเลยนะครับผมอย่างตัวนี้ Modelos นะฮะตัวที่ผมเคยใช้นั้นแบบมีสายก็คือ Modular นะครับอันนั้นจะเป็นแบบว่ามีสายนะครับเดี๋ยวเอามาให้ดูหน้าตาเป็นยังไงนี่ครับนี่ก็คือเจ้าตัว Modular นะครับผมก็ฝุ่นเยอะนิดนึงนะฮะเพราะว่าใช้งานมันอย่างเต็มที่มากแล้วนะครับนี่น่าจะเข้าปีที่ 2 แล้วมั้งสำหรับเจ้าตัวจอยรุ่นนี้นะครับผมก็ สีสันหน้าตามันก็ยังดูสวยงามอยู่นะครับแต่ว่าที่แตกต่างไปเลยก็คือเรื่องของปุ่มกดนะฮะเนี่ยตัวไอภาพสกรีนเข้าไปเนี่ยมันหลุดค่อยๆหลุดลอกออกไปจนหมดแล้วนะครับผมแต่ว่าการใช้งานมันยังใช้งานได้อย่างแบบว่าสวยงามยังใช้งานได้ดีอยู่เลยนะครับทุกปุ่มก็ยังกดติดยังใช้งานได้หมดเลยนะครับก็เดี๋ยวจะเอามาขายนะใครสนใจก็ติดตามหน้าเพจไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะ โพสต์รูปไว้ด้วยนะครับโพสต์ขายนะครับก็รอติดตามดูกันได้นะฮะขอตัวเอาเก็บก่อนโอเคทีนี้เรามาดูกับเจ้าตัว Modelos กันบ้างดีกว่านะครับเป็นจอยสติ๊กรุ่นใหม่นะครับที่ฟังก์ชันนี่คือจัดเต็มมากๆเลยนะครับเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าสเปคมันมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับก็หลักๆเลยมันก็จะมีเพิ่มมา2ปุ่มนะก็คือเทอร์โบกับปุ่มเคลียร์นะครับปุ่มเทอร์โบเนี่ยมันจะเป็นสามารถที่จะใช้ Action Button นะครับสามารถเซตค่า Button เนี่ยไว้ในปุ่มเทอร์โบได้นะครับซึ่งก็มันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับผมอาจจะเป็นการเซต macro หรืออะไรสักอย่างอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันเพราะว่า ตัว ซอฟต์แวร์ที่ใช้ปรับอะไรพวกนี้มันก็ไม่มีให้นะครับผมแต่ที่เพิ่มก็จะมีอ๋อนี่มี Fire Button นะครับผมนี่แล้วก็มี System Vibration นะครับก็คือการสั่นสะเทือนนั่นเองนะครับผมก็ เวลามีการโจมตีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันจะมีการสั่นด้วยนั่นเองนะครับซึ่งชอบมากนะฮะมันให้อรรถรสในการแบบว่าเล่นเกมได้ดีมากเลยนะครับ ก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเรามาดูหน้าตาของเจ้าตัวของเอ้ยเดี๋ยวผมพาดูของภายในก่อนดีกว่าที่เขามีให้นะครับผมก็จะมีตัวนี้แหละรับสัญญาณ receiver นี่แหละนะครับดีไซน์แบบเท่มากเลยนะฮะมีรูตรงนี้ด้วยสำหรับแบบว่า เอาไว้ทำเป็นพวงกุญแจได้นะครับ กรณีออกไปใช้งานข้างนอกนะฮะแล้วก็สายชาร์จนะครับ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่ามันเอาไว้ชาร์จอย่างเดียว หรือว่าเราสามารถที่จะเอามันมาใช้เป็นตัวแผงควบคุมได้กรณีแบบว่าอยากใช้แบบมีสายอะไรเงี้ยนะครับ ก็ให้มาเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ได้เป็น Type C นะเสียดายมากเลย น่าจะให้เป็น Type C นะครับ น่าจะแจ่มกว่านี้นะครับ แต่ว่าเอ๊ะทำไมของตัวเมาส์มันเป็น Type C เนาะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ทำ Type C ให้หมดเลย มันน่าจะแจ่มนะครับ โอเค นี่ก็คือหน้าตา นี่ไงมี user manual นะครับสำหรับใครที่อยากจะใช้งานนะครับ ก็เปิดได้เลย ผมก็คงต้องเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับ เพราะว่ายังไม่รู้เลยฟังก์ชัน Turbo เนี่ยมันคืออะไรบ้างนะครับ นี่เขามีเขียนบอกอยู่นะฮะ Turbo Function มันจะใช้กับเกม FPS อ๋อ ให้สามารถกด Auto Fire ได้ Auto Fire ได้ โดยการกดปุ่มที่ Select Button หลังจากนั้นคุณก็จะ ใช้งานปุ่มพวก A B X Y L B L T R B บาบาบา เพื่อใช้เป็น Turbo Function ได้ อ๋อ นี่เขามีบอกวิธีใช้งานนะครับ ก็ถ้าใครที่อยากซื้อไปเล่นเกม FPS นะฮะ ก็นั่งอ่านคู่มือนี้ด้วยนะครับ รู้สึกโหมด Turbo เนี่ยมันจะเอื้ออำนวยต่อสำหรับเกม FPS โดยเฉพาะเลยนะครับ ผมก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะฮะ โอเคไหมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรอีกบ้างนะครับ ก็สติกเกอร์กับใบรับประกันเหมือนเดิมนะครับ ผมใบรับประกันก็ ส่งด้านที่เป็นที่อยู่ของบริษัท Signo ไปนะครับผมแล้วก็อีกด้านหนึ่งที่เป็นเงื่อนไขการรับประกันสินค้าเนี่ยก็เก็บไว้กับตัวนะครับ เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ให้ครบถ้วนนะฮะ โอเคประมาณนี้นะครับ ตัวกล่องก็มาแบบเล็กๆ แบบนี้เลยเปิดง่ายมากนะครับ แกะดึง แกะสกอตเทปออกก่อนตัดก็ได้นะครับ แล้วก็เปิดจากด้านข้างจบเลยนะฮะง่ายๆ ไม่ต้องแกะอะไรให้มันยุ่งยากนะครับ ก็ดีไซน์แพ็กเกจสินค้าก็ทำออกมาได้แบบว่าสไตล์ Signo นี่แหละนะครับ ก็ยังถือว่าสวยงามอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่เขามีบอกด้วยว่าตัวสัญญาณนะครับผมสามารถรับได้สูงสุดที่ 10 เมตรนะครับ ก็นั่งเล่นไกลๆ สบายๆเลยนั่นเองนะครับ ต่อเข้ากับเครื่อง PS3 ก็ได้นี่เล่นกับ Android ก็ได้นะ Android ก็คงต้องแบบใช้หัวแปลงเอานะครับผมแล้วก็เล่นแบบบน PC นะครับ อันนี้พื้นฐานอยู่แล้วนะฮะไม่รู้ว่า PS4 PS5 ก็รองรับหรือเปล่านี่ก็ถ้าใครซื้อแล้วก็ลองเอาไปเสียบใช้งานดูได้นะครับ แต่น่าจะได้เหมือนกันนะฮะอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์ แล้วก็ขึ้นสัญญาณนะครับ จะเป็นแบบว่า 2.4 นะครับผมก็เหมือนกับตัวเมาส์แหละกับหูฟังนะฮะ นอกนั้นก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเค มาดูดีไซน์กันเลยดีกว่า ดีไซน์ก็เหมือนกับจอยธรรมดาเลยฮะทั่วไปนะครับผมนี่ แล้วก็ตรงที่วางข้อมือนะครับ ตรงที่วางมือตรงนี้เนี่ยมันจะมีผิวแบบขรุขระขรุขระหน่อยนะครับทำให้แบบว่าเหมือนแบบทำให้เราจับเมาส์เอ้ยจับตัวจอยให้มันแบบแน่นมือยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ หน้าตา Layout นะครับผมเหมือนกับจอย Xbox 360 อะไรพวกนี้เลยนะครับเอาง่ายๆคือจอยของ Xbox นั่นแหละนะครับดีไซน์หน้าตา Layout เนี่ยเหมือนกันเลยการวางปุ่มการวางอะไรพวกนี้นะครับผมนี่ก็จะเพิ่มปุ่ม Turbo กับ Clear เข้ามานะครับ2ปุ่มนี้แล้วก็ Select Start อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีปุ่ม Home นะครับถ้ากดปุ๊บมันจะเป็นการเปิดเครื่องนะครับเป็นการเปิดตัวเครื่องให้ทำงานขึ้นมาอันนี้ที่มันกระพริบ4ช่องกระพริบกระพริบอย่างนี้คือมันยังหาสัญญาณไม่เจอผมยังไม่ได้เสียบถ้าเสียบปุ๊บมันจะไฟมันจะขึ้นอยู่ช่องที่2ครับมันจะขึ้นอยู่ช่องนั้นนะฮะแล้วก็ Home ไว้แบบว่า Setting ได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีนี่ปุ่ม Y B A X นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ปุ่มของXbox นั่นแหละนะครับ แล้วก็จอยมันจะสลับด้านกันอยู่อย่างนี้นะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่อาจจะแบบว่าเวลาคนเล่นใช้งานอ่ะ พอมันอยู่อย่างเงี้ยมันจะถนัดกว่านะครับแทนที่จะมาเลื่อนอยู่ตรงนี้นะฮะมันจะจับยากจับบ่อยๆมันก็จะอยู่ตรงนี้ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับผมการวาง layout ของเขานะฮะแล้วก็ปุ่ม LB RB LT RT ก็มีมาให้เหมือนเดิมนะครับกดง่ายนะฮะ มันจะทำเป็นทรงแบบนี้หมดเลยนะครับเวลากดมันก็จะแบบกดปุ๊บเข้าไปอย่างนี้นะฮะ สวยนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นช่องแบบ micro USB นะฮะสำหรับชาร์จแบตนะครับผมก็ไม่รู้ทำไมถึงให้เป็น ไมโครมาทำไมไม่ให้เป็น Type C มาเลยนะครับน่าจะน่าสนใจแล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนมีปุ่มอะไรก็ไม่รู้นะครับไม่รู้ว่าสำหรับ เปิดใส่ถ่านหรือเปล่าหรือว่า ไม่อาจจะไม่ใช่อาจจะเป็นปุ่มรีเซ็ตก็ได้อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ด้านหลังก็เรียบๆแบบนี้ครับเหมือนเดิมไม่มีอะไรโดดเด่นมากนะฮะโดดเด่นก็คือเรื่องนี้หน้าตาตรงนี้แหละนี่ครับที่ layout เนี้ยสวยมากนะฮะการทำ layout เนี่ยถือว่าสวยมากนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็น่าสนใจด้วยนะเป็นแผ่นอย่างเงี้ยนะฮะเป็นรอยผิวแบบขรุขระขรุขระนะครับไม่เชิงเป็นหนังนะเป็นพลาสติกนะครับเป็นพลาสติกที่ทำริ้วรอยให้มันแบบมีความขรุขระหน่อยนะครับเพื่อให้แบบว่าจับแล้วมันแน่นมือยิ่งขึ้นนะครับผมจริงๆก็วาง layout ได้โอเคเหมือนกันนะเนี่ยดูดิ จับแบบกดใช้งานได้อย่างสบายๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลองเสียบใช้งานกันดูเลยดีกว่าว่าใช้งานแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวเราจะลองเอามาเล่นเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเปิดเกมเกมหนึ่งค้างเอาไว้อยู่เป็นเกม My Time at Portia นะฮะเดี๋ยวจะขยับกล้องมาไว้ใกล้ๆหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็เอาให้ดูเลยว่าการใช้งานเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ขอขยับกล้องแป๊บนึงฮะเรามาดูกันนะครับโอเคครับมาลองมาดูกันเลยนะครับว่าใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ ก็เดินซ้ายเดินขวาปรับได้สบายๆเลยครับที่ผมจับไปปกติเลยนะอันนี้ กดดันแบบเบาๆไม่ให้มันไม่ดันไปสุดมากนะครับเพื่อที่จะได้คุมให้ตัวละครมันเดินนะฮะแป๊บนึงนะ นี่ยังตัวละครก็เดินละนะครับ นี่เดินแล้วเหมือนทำท่าจะวิ่งนะฮะวิ่งจ็อกกิ้งแล้วก็นี่วิ่งเร็วๆนะครับ โอเคถือว่าทำได้โอเคเลยนะฮะกระโดดกระโดด กดเปิดของ เฮ้ยนี่พอกดต่อยดิมากดต่อยมันมีแบบว่าการสั่นด้วยนะครับผมรู้สึกได้เลยนะเวลากดต่อยเนี่ย มันมีเอฟเฟกต์แบบโอ้โหตอบสนองเราได้ดีมาก นี่ใช้งานได้นะฮะสบายๆเลยนะครับผม แล้วก็ กดเพื่ออันนี้ฮะกดเพื่อดู โอเค นี่อันนี้ดูเพื่อเช็คนะครับผมนี่ เปิดนู่นนั่นนี่ดู อ๋อนี่ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวลองเล่นห่างๆหน่อยนะฮะผมจะลองไปยืนแบบไกลๆเลย นะครับ สักประมาณตรง นี้แล้วกัน เอาผมจะดูนะฮะว่ามันยังเดินอยู่หรือเปล่านะครับ ยังเดินอยู่นะฮะผมยืนไกลแล้วมันยังมีการควบคุมได้อยู่นะครับ สบายๆเลยนะฮะสำหรับจอยรุ่นนี้นะครับก็ไม่ได้มีรีวิวอะไรเยอะแยะมากมายหรอกทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีประมาณนี้นะครับผมไม่มีซอฟต์แวร์นะครับมีแค่โหลดตัวฟังก์ชันตัวสั่นนะครับให้เข้าไปที่เว็บไซต์ Signo แหละนะฮะแล้วก็กดโหลดมาได้เลยนะครับสั่นมันก็นี่แหละมันก็คือแค่เพิ่มการสั่นเข้าไปเฉยๆให้มันมีการสั่นได้แต่ถ้าไม่ซีเรียสไม่อยากได้ไม่จำเป็นต้องสั่นก็ไม่ต้องโหลดมาก็ได้ก็เสียบปุ๊บใช้งานได้เลยมันเป็นแบบ plug and play อยู่แล้วไม่มีซอฟต์แวร์มาให้ปรับอะไรทั้งนั้นนะครับผม ก็ส่วนเรื่อง Turbo Mode อันนี้ก็เดี๋ยว อาจจะทำเรื่องแยกอีกทีนึงหรือไม่ก็ถ้าใครได้แล้วก็ลองไปนั่งศึกษาเล่นดูได้นะครับมันก็มีโหมดเทอร์โบนี้มาให้นะครับมันเอื้ออำนวยกับสาย FPS มากเลยนะครับซึ่งก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันถ้าใครที่ อยากได้นะครับก็ลองไปดูกันได้นะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวเรากลับไปที่โต๊ะด้านโต๊ะของเรากันต่อเลยดีกว่าเพื่อสรุปคลิปนะครับผมก่อนที่จะปิดคลิปกันนะครับและนี่ก็คือการใช้งานคร่าวๆทั้งหมดนะครับของเจ้าตัวจอยรุ่นนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรให้เล่นเยอะแยะมากมายนะฮะก็ อยากศึกษาตรงไหนก็ลองนั่งศึกษากันเองได้เลยเต็มที่เลยนะครับอันนี้คือผมเอามารีวิวแกะกล่องให้ดูกันเฉยๆว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับน่าสนใจหรือเปล่านะครับอ๋อแล้วก็อีกเรื่องนึงที่คนอยากจะถามเนาะเรื่องน้ำหนักเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าจับปกติมันเหมือนจะหนักนิดนึงนะแต่พอตอนยกมันก็เบาๆแหละนะครับแต่ว่า ถามว่ามันหนักไหมมันค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึงน่าจะน้ำหนักไอ้เรื่องของแบตเตอรี่แหละนะครับที่ทำให้ตัวจอยมันมีความหนักพอสมควรเลยนะครับก็เล่นนานๆก็อาจจะเมื่อยได้นะครับก็ลองพิจารณาดูแต่ถ้าไม่อยากได้ให้มันหนักให้มันแบบจับถือได้เบาๆเงี้ยก็ซื้อแบบมีสายใช้ได้นะครับมัน มีหลายรุ่นอยู่นะครับลองไปนั่งดูกันได้นะฮะสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะครับราคาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 750 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็สามารถสั่งได้บนSIGNO Official Store นะครับ Lazada Shopee และ JD Central นั่นเองนะครับแล้วก็พวกร้านค้า IT ชั้นนำทั่วไปเลยนั่นเองนะฮะจัดจำหน่ายอยู่ทุกที่เลยลองไปดูสินค้ากันได้ครับ750 บาทนี่คือราคากลางนะฮะบางร้านอาจจะขายถูกกว่าหน่อยอาจจะแพงกว่าหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับก็ลองพิจารณาดูกันได้ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะฮะ มันยังจำเกมอยู่เลย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมขอใช้จอยนี้เล่นเกมอย่างเมามันกันดีกว่านะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับยังเหลือรีวิวเจ้าตัวแผ่นรองเมาส์อีกชุดหนึ่งเลยนะครับ3ชิ้นเลยนะฮะก็น่าสนใจมากเพราะว่ามันมีในเรื่องของการกันน้ำด้วยนะครับผมก็น่าสนใจนะครับว่ามันกันน้ำแบบไหนแล้วมันกันน้ำยังไงนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับแล้วก็ขอบอกเลยว่าเป็นแผ่นรองเมาส์ที่ไซส์ใหญ่มากๆนะครับสำหรับใครที่ชอบแผ่นรองเมาส์แบบใหญ่ๆทนๆดีๆนะครับเรียบๆนะไม่ต้องลงรายละเอียดเยอะ เดี๋ยวเอามาให้ดูกันครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปเล่นเกมกันดีกว่า